โลกเล่น เล่นกับโลก ตอนนักปราชญ์ฉลาดคิด
จริงที่มาของโครงการนักปราชญ์ฉลาดคิดนะคะ ก็เกิดจาก เราพบการเรียนการสอนเนี่ยมันมีอุปสรรคเด็กส่วนใหญ่ไม่พูดไม่ตอบไม่มีปฏิสัมพันธ์กับคุณครู มันทำให้การเรียนของเราเนี่ยค่อนข้างที่จะเงียบ กร่อยบรรยากาศในห้องเนี่ยง่วงซึม คุณครูก็มีการมานั่งพูดคุยกันกับเด็กๆอะค่ะว่าเป็นอะไรเกิดทำไมเราถึงไม่ตอบไม่เขียนหรือว่าไม่มีปฏิกิริยาโต้ตอบกันเลยข้อแรกคือเด็กๆบอกว่าบางส่วนบอกว่ายังไม่ค่อยเข้าใจเนื้อหาก็เลยไม่รู้ว่าจะตอบอะไร กับกลุ่มที่2ก็จะบอกว่า หนูกลัวผิดกลัวตอบออกมาแล้วผิด แล้วก็ข้อที่3บอกว่าตอบเยอะอะเดี๋ยวหนูต้องเขียนเยอะต้องจดเยอะแน่ๆเลย ตัวประเด็นข้อ1กับข้อ2เนี่ยเป็นเรื่องของการเรียนรู้ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเนื้อหาหรือว่าการกล้าแสดงออกคุณครูเลยคิดว่าเราสามารถที่จะเรียกเด็กที่ไม่เข้าใจมีการส่งเสริมซ่อมเสริมในนอกเวลาได้ในการที่เมื่อเนื้อหาเด็กๆไม่ทันเพื่อนแต่ข้อสุดท้ายเนี่ยคุณครูเห็นว่าน่าจะเป็นจุดที่สำคัญต่อการเรียนรู้เพราะว่าการที่เด็กๆไม่อยากตอบเพราะว่าไม่อยากเขียนมาทีหลังเนี่ยแสดงว่าแรงบันดาลใจในการเรียนของเขาเนี่ยไม่ได้เอื้อและเราต้องหาวิธีการที่จะสร้างแรงบันดาลใจให้เกิดขึ้นคุณครูก็เลยคิดโครงการนักปราชญ์ฉลาดคิดนี้ขึ้นมาค่ะ ขั้นตอนในการทำโครงการนี้นะคะจะต้องมาตีโจทย์กันก่อนว่าคำว่านักปราชญ์คืออะไร นักปราชญ์คือผู้รู้ผู้ที่เชี่ยวชาญชำนาญการในสาขานั้นๆก็คือเด็กๆก็อยากเป็นไหมเด็กๆทุกคนนะคะแรงบันดาลใจแล้วอยากเรียนเก่งอยากเป็นที่หนึ่งของในสายตาทั้งคุณครูและของเพื่อนเป็นที่ยอมรับ ตัวนี้ก็บอกถ้าอยากเป็นเราจะทำอย่างไรล่ะ คุณครูก็จะอธิบายก่อนนะว่าหลักของการเป็นนักปราชญ์เนี่ยจะต้องมีหัวใจนักปราชญ์4ข้อก็คือต้องมีการฟังมีการคิด แล้วก็มีการถาม มีการเขียนออกมา เราก็มานั่งคุยกันว่าถ้าเราอยากเป็นนักปราชญ์ล่ะ4อย่างเนี้ยเราจะทำได้ไหมและเราก็จะมีตัวรางวัลปลายทางของแต่ละคาบอะค่ะแต่ละครั้งที่เรียนว่าวันนี้ใครจะได้เป็นนักปราชญ์ประจำห้องซึ่งเด็กๆส่วนใหญ่เนี่ยพอรู้ว่า เราจะได้เป็นนักปราชญ์ของห้องเราเลยนะเพราะฉะนั้นทุกคนการกล้าการมีปฏิกิริยาร่วมเนี่ยออกมาแล้วบรรยากาศในห้องก็จะเปลี่ยนไปจากเดิมเลยคือเด็กๆกล้าคิดกล้าตอบผิดบ้างถูกบ้างเราก็ไม่ได้ว่ากันแต่ว่าขอให้มีส่วนร่วมก่อนซึ่งถือว่าประสบความสำเร็จดีจากเด็กที่ไม่พูดเลยไม่กล้าตอบเลยก็พยายามที่จะตอบ การที่เราจะหากิจกรรมอะไรมาเพื่อเป็นการเสริมสร้างแรงบันดาลใจหรือสร้างพฤติกรรมอะไรดีๆสักอย่างหนึ่ง สามารถทำได้หลากหลายนะคะแต่ตัวที่สำคัญที่สุดเลยเราจะต้องหาสาเหตุให้เจอก่อนหรือว่าพฤติกรรมที่เราอยากจะจัดปรับหรือจัดเปลี่ยนให้เด็กเนี่ยจะต้องทำอะไรเกิดอะไรขึ้นที่คิดว่ามันน่าจะเป็นอุปสรรคในการเลี้ยงดูแล้ว อย่างแรกคุณครูอยากจะขอให้เราสังเกตพฤติกรรมเขาจริงๆก่อนว่ามันเกิดจากอะไร หรือเรามาพูดคุยกันนะคะจับเข่าคุยกันนิดนึงว่าเอ๊ะ คุณแม่ว่าหนูรู้สึกว่าพฤติกรรมเนี้ย มันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะเกิดอะไรขึ้นต้องถามก่อนว่าความรู้สึกเขาเป็นยังไงทำไมเขาจึงทำพฤติกรรมแบบนั้นแต่ว่าการรับฟังของคุณพ่อคุณแม่เนี่ยก็ต้องฟังอย่างที่ไม่อคติแล้วก็ไม่ คาดหวัง ฟังอย่างผ่อนคลายด้วยบรรยากาศที่ ไม่ตึงเครียดนักเพื่อให้เขาสามารถที่จะรู้สึกว่าปลอดภัยในการที่จะพูดถึงความรู้สึกตัวเองออกมาและเราค่อยมานั่งคุยกันว่าเราจะแก้ไขปัญหานี้ด้วยวิธีการอย่างไร การแก้ปัญหามันมีหลายทางหลายแบบซึ่งก็ จัดปรับไปตามพฤติกรรมที่เราอยากให้เป็นจะสะดวกกว่าแต่อย่างแรกคุณครูก็อยากจะขอให้เรารู้จักการฟังกันก่อนนะคะคุณพ่อคุณแม่ฟังเสียงลูกอย่างบรรยากาศที่ผ่อนคลายน่าจะช่วยได้